คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์ พระราชกิจของพระองค์สูงส่งและมีเกียรติ ความชอบธรรมของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจ พระองค์ได้ทรงให้พระราชกิจอัศจรรย์ของพระองค์เป็นที่จดจำ พระเจ้าทรงมีพระคุณและพระกรุณา พระองค์ประทานอาหารให้ผู้ที่เกรงกลัวพระองค์ และพระองค์ทรงจดจำพันธสัญญาของพระองค์เสมอ โดยพระองค์ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้ ทุกสิ่งที่พระองค์ทรงกำหนดไว้นั้นจำต้องสำเร็จตามพระวจนะของพระองค์พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์หลายขอบคุณพระองค์สำหรับการดูแลและเลี้ยงดู ทั้งทางฝ่ายร่างกายและทางฝ่ายจิตวิญญาณในแต่ละวัน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคำสั่งสอนและคำตักเตือนที่ทรงตรัสผ่านมาทางพระคำทุกข้อทุกตอนในพระคัมภีร์ ซึ่งข้าพระองค์หลายได้ใช้เวลาในการภาวนาพระคำของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน ตามพระบัญญัติตรัสสั่งซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า การเอาชนะตัวเองนั้นไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย หากข้าพระองค์หลายไม่พึ่งในฤทธิ์เดชจากพระวจนะของพระองค์ และยิ่งหันใจไปประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ ก็ยิ่งตกจากระดับอันควร ทำบาปซ้อนบาปต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ จนกระทั่งกลายเป็นคริสเตียนเนื้อหนังที่ได้ยกอวัยวะไปใช้ในทางการธรรม ซึ่งเป็นเหตุให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเสียพระทัย ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพระองค์หลายมีใจที่สำนึกผิดจึงขอถ่อมใจลง สารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิด ทั้งบาปทางความคิด บาปทางคำพูด และบาปทางการกระทำ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงทำลายเชื้อบาปที่เกาะแน่นในจิตใจของข้าพระองค์หลายให้หมดสิ้น ขอให้จิตใจภายในกลับมาสะอาดบริสุทธิ์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า โปรดทรงเมตตาระงับพระพิโรธของพระองค์ที่มีต่อบรรดาประชาชาติที่ดื้อรั้นดื้อดึงไม่เชื่อฟังพระดำรัสของพระองค์ และขอทรงเร้าใจพี่น้องคนไทยทั้งในประเทศไทยและในต่างแดนที่จะหันใจมาแสวงหาความช่วยเหลือที่มาจากพระองค์ โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเปิดตาใจฝ่ายวิญญาณพี่น้องคนไทย เพื่อให้ทุกๆคนได้เห็นและรับรู้ความจริงว่าเงินทองก็ดี ความรู้ความสามารถก็ดี คาถาอาคมก็ดี หรือแม้แต่รูปเคารพเครื่องรางของขลังต่างๆ ก็ไม่สามารถช่วยทุกๆคนรอดพ้นจากอำนาจของความบาปได้ ข้าแต่พระเจ้า ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเจิมปากและใจของข้าพงหลาย ให้มีความกล้าในการประกาศข่าวประเสริฐ ให้คริสเตียนไทยทุกๆคนได้มีประสบการณ์กับฤทธิเดชของพระองค์ด้วยตนเอง เพื่อจะได้เข้าใจและเข้าถึงแก่นของการเป็นสาวกแท้ของพระเยซูคริสต์ เป็นตะเกียงที่ส่องสว่างเป็นนักรบฝ่ายวิญญาณที่สามารถใช้ยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า ต่อสู้กับมารซาตานตามพระบัญญัติตรัสสั่งของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน